มาเลกุมค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมมุสลิมถึงต้องแต่งกายให้เรียบร้อย แล้วก็ทำไมถึงต้องบริโภคอาหารฮาลาลด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแต่งกายให้เรียบร้อยอ่ะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยได้กำหนดไว้ก็คือพระองค์ของเราเนี่ยค่ะ ก็ได้กำหนดไว้ว่ามันเป็นข้อบังคับที่เราจะต้องทำนะคะ แต่มันก็ย่อมมีเหตุผลเสมอว่าทำไมเราถึงต้องทำมันเนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ การที่ผู้หญิงจะโดนล่วงละเมิดทางเพศ หรือว่าจะเอ่อ โดนอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาบางทีสาเหตุหลักๆ มันก็อาจจะมาจากการแต่งตัวนะคะ บางทีแบบว่าแต่งตัวดึงดูดเพศตรงข้ามจนเกินไปนะคะ แบบทำให้ มีอารมณ์ทางเพศขึ้นมา การแต่งกายเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ซึ่งการแต่งกายที่มันมิดชิดนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าของมุสลิมะของผู้หญิงในอิสลามเนี่ยนะคะ เพื่อที่เอ่ออัลลอฮ์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นเพศที่ดึงดูดเพศชายได้ง่ายนะคะ ก็เลยจะต้องอ่าป้องกันตัวเองด้วยการที่ปกปิดมิดชิดร่างกายของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษของเราด้วยนะคะ บทบัญญัติของพระองค์เนี่ยย่อมที่จะมีเหตุผลเสมอนะคะ การแต่งกายของเราเนี่ยมันอาจจะนอกจากที่ว่าได้ได้แบบลดการดึงดูดจากเพศตรงข้ามแล้วใช่ไหมคะมันมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เอ่อเขาเรียกอะไรรู้สึกว่าถ่อมตนอะรู้สึกว่าถ่อมตนแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยด้วย เสื้อผ้าเนี่ยสามารถป้องกันเราจากเหตุเลวร้ายได้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราต้องใส่ผ้าคลุมใช่ไหมคะผู้หญิง เพราะว่าผมของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เหมือนกัน แต่ผ้าคลุมเนี่ยจะต้องพ้นอกไปนะคะ เพื่อที่อันเนี้ยเป็นจุดประสงค์จริงๆของเอ่อการใส่ผ้าคลุมของเรานะคะอัลลอฮ์เนี่ยบัญญัติไว้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้รับสิ่งที่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในในตัวของผู้หญิงนะคะ แล้วอิสลามเนี่ยจะเห็นได้ว่าอิสลามจะปกป้องผู้หญิงมาก เพราะว่าเอ่อเป็นเป็นเพศที่อ่อนแอ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องนอกจากที่ว่าเออเราสมมติว่าเรามีสามีแล้วสามีดูแลเราแล้วเนี่ย คือเราเนี่ยก็ต้องไม่ละเลยที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะในส่วนของการแต่งกายนะคะซึ่งส่วนของทำไมอิสลามถึงต้องบริโภคสิ่งที่ฮาลาลนะคะ เนื่องจากว่า ร่างกายของเราเนี่ย อะไรที่เราทานเข้าไปอ่ะมันก็จะไปสะสมทุกส่วนของร่างกายของเราใช่ไหมคะ การทานสิ่งฮาลาลเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่สิ่งสะอาดฮาลาลสาเหตุของฮาลาลก็คือว่าอาหารนั้นอ่ะมันจะต้องสะอาดถูกหลักการนะคะ ถูกหลักการอิสลาม อันนี้ก็คือฮาลาลซึ่งเอ่อสิ่งนี้น่ะก็คือ ตราบใดที่มันถูกหลักการอ่ะนั่นคือแปลว่าสิ่งนั้นอ่ะปลอดภัยกับเรานะคะ ซึ่งเอ่ออิสลามเนี่ยก็ให้ความสำคัญอีกนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าฮาลาลด้วย แต่ต้องตอยีบันด้วยตอยีบันด้วยก็คือมีประโยชน์ กินอะไรก็กินเอ่ออะไรที่มันมีประโยชน์นะคะทำไมเราถึงไม่กินหมูใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นคำถามสุดฮอตจากหลายๆคนนะคะ เอ่อหมูเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็ได้วิจัยออกมาแล้วนะคะว่าในทุกส่วนของหมูเนี่ยมี เชื้อโรคในทุกๆส่วน เนื่องจากว่าการเป็นอยู่ของมันการกินของมันเนี่ยมันมันเริ่มจากอะไรที่ไม่สะอาด มันก็เลยร่างกายของมันมันก็ไม่สะอาดเหมือนกัน มันถ้าเปรียบเทียบกับวัวเนี่ยวัวมันจะกินหญ้ามันจะกินใบไม้ถูกไหมแบบใบไม้บางบางชนิดที่มันกินอะนะ มันก็อันนั้นอะก็ไปสะสมในร่างกายของมัน แล้วมันทำให้มันอะ สะอาดนะ เนื่องจากว่ามันกินของที่สะอาดใช่ไหมคะ อืม อิสลามเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ อิสลามเนี่ยส่งเสริมให้เรากินอาหารที่มีฮาลาลแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเออมันจะดีต่อร่างกายของเรา มันจะเราจะใช้ร่างกายของเราในการใช้ชีวิตเพื่อพระองค์นะคะ จะได้สร้างความมั่งคั่งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะคะ อืม เออเราเนี่ยบางทีเราอาจจะกินอาหารแล้วมันไม่ไม่เพียงพอใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเติมวิตามินได้นะคะ เราสามารถเลือกที่จะเติมวิตามินได้ ส่วนตัวเนี่ยก็กินเอ่อนิวทริไลท์โปรตีนนะคะ เนื่องจากว่ามันแบบมันมาจากพืชพันธุ์ที่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตั้งตั้งแต่พืชพันธุ์ใช่ไหมแล้วก็วิธีการเก็บเกี่ยวมาโรงงานอะไรเงี้ย คือมันสามารถตรวจสอบได้หมดเลย ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมากๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมโปรตีนในตัวเองได้ เพราะโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยในการซ่อมแซมทุกในในทุกส่วนของร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนที่มันสึกหรอใช่ไหมคะในร่างกายของเรา แล้วยิ่งการกินณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการกินที่แบบว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นน่ะนะคะ อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่เติมวิตามินนะคะ เพราะแบบเออบางทีเราก็ ทำงานหนักใช่ไหมทำงานหนักเราก็ต้องเติมวิตามิน บี ในร่างกายของเรานะคะ เพื่อที่ไม่ให้เราเนี่ยเบลอจนเกินไปนี่ขนาดว่ากินแล้วนะคะ ยังแบบยังรู้สึกว่า อืม นั่นแหละค่ะ คือเราก็ อะไรที่มันอะไรที่มันขาดหายเนี่ยเราก็หามาเติมเต็มกันได้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย ทุกคนก็ไขข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ดีเลยค่ะ เดี๋ยวว่าถ้ามีถ้ามีคำถามอะไรต่อไปเนี่ยก็สามารถถามผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบมา อี พี สอง